สวัสดีครับผมนายเรวัต อริยครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความสนใจในการตัดผมฟรีนะครับเริ่มที่พื้นที่ตำบลรัตดาที่ผ่านมาและตอนนี้ขณะนี้นั้นเราได้ย้ายฐานมาตัดที่บริเวณปลายแหลมสะพานหินนะครับ ซึ่ง ทำให้ พี่น้องประชาชนได้มีมาหลากหลายพื้นที่โครงการนี้ได้รับความนิยมชื่นชอบเป็นอย่างมากเป็นโครงการเล็กๆครับแต่พวกเรามีความภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนมาทั้งหมดหลายวันแล้วนะครับ นี้ต้องขอขอบคุณจิตอาสาที่มาร่วมตัดผมกับผมด้วยนะครับขอขอบคุณทุกท่านครับ
เป็นโครงการตัดผมฟรีค่ะ ให้กับประชาชนช่วยเหลือประชาชน โดยร่วมกับโรงเรียนเสริมสวยของคุณสมชาย ตัดผมตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์เลยนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงจนถึงบ่าย 2แล้วก็จะมีของโรงเรียนสารพัดช่างมาวันเสาร์นะคะ 9 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงค่ะ แต่เลทไปได้ค่ะ เพราะพวกเรายังอยู่จนถึงตอนเย็นเลยค่ะ ต้องขอบคุณนายกนะคะ ที่ว่ามีกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ให้ประชาชนนะคะ
ผมตัดเรียบร้อยแล้วครับวันนี้โล่งครับ ด้วยทีมช่างจิตอาสานี้ตัดผมฟรีให้กับพี่น้องประชาชนจันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์วันเดียวครับตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึงบ่าย 2นะครับขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ไว้วางใจเราครับณสนาม Extreme สะพานหินครับ มาอยู่กับลุงมา
นายก มีความสุขไหมคะ
มีความสุขมากครับวันนี้มาชมร้านตัดผมของโครงการตัดผมฟรี